รู้สึกอย่างไรบ้างที่ได้รถมอเตอร์ไซค์ไปแบบนี้ฮะ
ดีใจครับผม
ส่งมากี่ฝาครับ
ร้อยกว่าฝาครับ
ดีใจมากครับส่งฝาชิงโชคสี่ร้อยกว่าฝาครับ
ก็รู้สึกดีใจครับเพราะผมดื่มทุกวันส่งทุกวัน
เห็นไหมล่ะครับเพราะดื่มทุกวันส่งทุกวันเลยได้มอไซค์ลาย Limited Edition คันนี้ไปต่อยอดสร้างอาชีพ
ที่เป็นวินมอเตอร์ไซค์ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
จะต่อยอดสร้างอาชีพอย่างไรบ้างครับ
เอาไว้ขับสลับกันครับ
ดีใจที่ CARABAODANG มาช่วยต่อยอดสร้างอาชีพ
ขอบคุณ CARABAODANG ที่ผมได้มีรถใช้ครับผม
บาวแดงแจกจริงแจกทุกวันแจกต่อเนื่องกันตลอดปีจะส่งกี่ฝาก็มีสิทธิ์ได้และนี่คือชมหน้าผู้โชคดีที่ได้รับมอไซค์คันที่เจ็ดร้อยสามสิบหกคุณเสวกชูก้านจากจังหวัดสุพรรณบุรี ผู้โชคดีคนต่อไปจะเป็นคุณหรือไม่มาลุ้นไปพร้อมๆกัน
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสาม
สุดยอดจริงๆจริงแจกจริงบอกกันตรงนี้นี่คือสิ่งที่ยืนยันว่าทำไมทำไมเครื่องดื่ม CARABAODANG ถึงมียอดขายอันดับที่หนึ่งเพราะยืนอยู่ในใจของคนไทยทั่วทั้งประเทศจริง
ๆแล้วก็ยืนราคาสิบบาทเท่าเดิมด้วยนะคะแล้วถ้าใครอยากจะเป็นผู้โชคดียืนหนึ่งแล้วก็เพียงแค่เขียนบีบส่งฝา CARABAODANG หรือฝาคาราบาวคันโซเข้ามาลุ้นมอเตอร์ไซค์ได้ทุกวันเลยนะคะแล้วยังมีทองล้านให้ลุ้นทุกเดือนอีกเจ็ดครั้งเจ็ดล้านบาทรวมมูลค่า สิบเจ็ดจุดแปด ล้านบาท
โอ้โหเนี่ยฮะ
สุดยอดมากๆจริงว่าแต่ใครกันนะจะเป็นผู้โชคดีได้มอเตอร์ไซค์ลาย Limited Edition คันที่เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดไป ไปลุ้นกันเลย
ไปลุ้นกันเลยโกยเลยครับ โอ้โหดูสิ
โอ้โห
รอบนี้จะเป็นฝา CARABAODANG หรือคาราบาวคันโซกันนะ
หรือจะเป็นคนที่อยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานหรือภาคตะวันออกจะเป็นผู้โชคดี
แหมมอไซค์คันนี้เนี่ยนะใครก็อยากได้เอาไปขี่ต่อยอดสร้างอาชีพหรือไปขี่เท่ๆก็ดีและตอนนี้เราได้ผู้โชคดีแล้วครับ
ผู้โชคดีก็คือ คุณพิรญาอินจันทร์จากจังหวัดสระบุรี
ปรบมือให้ดังๆ
เนี่ย คันสวยๆอย่างเงี้ยไม่อยากได้กันเหรอคุณผู้ชม
อ่ะถ้าอยากได้ก็ต้องรีบส่งเข้ามายิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะคะเพราะเราแจกมอเตอร์ไซค์แบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันเลย
สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชมทำให้ถูกกติกาผมว่าเราไปทบทวนอีกสักครั้งจะได้ทำถูกกติกากันครับ
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์สองร้อยคันง่ายๆเพียงส่งฝา CARABAODANG เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคาราบาวคันโซแล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบส่งมาที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ กิจกรรมเริ่มตั้งแต่หนึ่งมีนาคมถึงยี่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เอาล่ะบอกเลยว่าเราเนี่ยแจกจริงทุกวัน ห้าพัน บาท
ครับ
กับกิจกรรมพบสาวบาวแดงพบโชคทั่วไทยครั้งนี้จะไปแจกที่ไหนจังหวัดไหนเราไปติดตามความสนุกกันเลยค่ะ
เย้ สวัสดีค่ะสาวบาวแดงมัดค่ะกิจกรรมพบสาวบาวแดงพบโชคทั่วไทยวันนี้เราอยู่กันที่หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรค่ะ ในวันนี้นะคะมาพบกับเกมโยนรับโชคผู้ร่วมสนุกของเรานะคะต้องโยนขวดน้ำให้ตั้งแล้วพาขวด CARABAODANG ไปหยุดที่คำว่าพบสาวบาวแดงพบโชคทั่วไทยของฝั่งตัวเองให้ได้ใครทำได้ก่อนรับไปเลย ห้าพัน บาทเอาละค่ะและตอนนี้เราก็อยู่กับผู้ร่วมสนุกทั้งสองท่านแล้วเย้ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะไปโยนโยนโยนขวดน้ำให้ตั้งโยนขวดน้ำให้ตั้งแล้วพาขวด CARABAODANG ไปอยู่ที่คำว่าพบสาวบาวแดงพบโชคทั่วไทยยังไม่ได้เลยนะขยับโอเคโยนต่อเลยค่ะเร็วค่ะเร็ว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 ได้ไหมจ้ะได้ไหมเร็วค่ะเร็วได้ไหมโยนขวดน้ำให้ตั้งค่ะโยนขวดน้ำให้ตั้งแล้วพาขวด CARABAODANG ไปอยู่อีกทีเดียวอีกทีเดียวค่ะเร็วเร็วเร็วหมุนหมุนปึ๊บปึ๊บอ่า ได้แล้วค่ะ และเราก็ได้ผู้ชนะในเกมนี้แล้วนะคะรับไปเลยกับรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาทพบสาวบาวแดงพบโชคทั่วไทย